รถเข้าใหม่ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Entry ปี ยี่สิบสอง เฮียจะไป test drive สภาพเยี่ยมแค่ไหน ไปดูกัน สวัสดีครับ ผมเฮียซันครับ วันนี้ได้รถมาใหม่นะครับ เราจะมาไปทดสอบรถกันว่ารถนอกจากจะไม่มีชนหนักที่คว่ำน้ำท่วมแล้วนะครับ เครื่องยนต์เกียร์สภาพช่วงล่าง และการทำงานของระบบไฟฟ้าทุกอย่างดีขนาดไหนสำหรับที่รถ ZunnAuto แล้วเราจะตรวจเช็คทั้งหมดนะครับคันนี้เป็น Toyota Yaris นะครับ หนึ่งจุดสอง Entry นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง กระจังหน้าและกันชนแบบนี้นะครับพ่นสีเป็น No Black นะครับ High Gloss นะครับป้องกันรอยขีดข่วนไฟหน้าจะเป็นไฟหน้า Multi Reflector นะครับ ส่วนเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่แล้ว สาม เอ็น อาร์ เอฟ เค อี นะครับ เก้าสิบหก แรงม้า ฝาโปรงหน้าเดิมนะครับ เห็นไหมฮะ น็อตทุกตัวดีมาก แต่น็อตนะครับ อย่างที่ผมเรียนให้ทราบแล้วว่า สมัยนี้นะครับ เวลาพ่นสีฝากระโปรงหน้า เวลาโดนหินกระเด็นมาเนี่ยเขาจะถอดน็อตฝาโปรงหน้ามาตั้งฉากพ่นนะครับ ก็เลยต้องถอดน็อตนะครับ แต่มาดูรอยอาร์คดีกว่าครับ รอยจุดอาร์คต่างๆ พร้อมกับโครงต่างๆ สีจะต้องเหมือนกัน แล้วก็มีรอยจุดอาร์คเหมือนกันนะครับ นี่ยังแบตเตอรี่เดิมจากโรงงานเลยครับ จี เอส ดูไฟหน้าทุกชิ้นนะครับ ไม่มีแตกเลยนะครับ ตัวนี้เป็นกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าแต่พับมือนะครับ ภายในเป็นมือจับเปิดประตูปกตินะครับ ภายในเป็นเบาะทับเบาะผ้าสีดำนะครับ ตอนนี้เราจะออกไปทดสอบรถกันครับ สตาร์ทติดดีครับ ออกตัวนิ่มนะครับ ช่วงล่างนิ่มเลย เพราะว่าทางที่วิ่งในในร้านนะครับ จะทำเป็นทางขรุขระเอาไว้นะครับ เพื่อทดสอบช่วงล่างนะครับ ดีครับ วิ่งวิ่งศูนย์ถึงร้อยยี่แล้วนี่ก็พวงมาลัยก็ไม่มีสั่นนะครับ ไม่มีการสั่นของตัวรถแล้วก็พวงมาลัยเลยนะครับ จะลองการเบรกนะครับ ลองการเบรกทดสอบการเบรก ล้อก็ไม่สั่นนะครับ ควบคุมได้ง่ายนะครับ ปกติครับ ปกติดีทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นสตาร์ทเครื่อง ไฟบนหน้าปัดขึ้นครบ แอร์เย็นวิทยุดัง การออกตัวก็ราบรื่นดีครับ ก็ได้ความประหยัดน้ำมันขึ้นมาแทน เปลี่ยนเกียร์ช่วงล่างนิ่มนะครับ เงียบนิ่ม ไม่มีสะดุด แล้วเวลาการเบรกก็ไม่มีการสั่น คันนี้ รถมือสองแม้จะไม่มีชนนะครับ ก็ต้องมีการผ่านการตรวจสอบนะครับ ปึ๊บ มีเสียงเอี๊ยดหน่อยนะครับ ก็โค้งอยู่ประมาณ สี่สิบ แรงๆ เรียกว่ากี้กระแทกมาโช้คไม่มีเสียงดังเลยนะครับ ตัว สองหมื่น กว่ากิโลนี้นะครับ ไม่แปลกเลยนะครับ ที่สภาพดีมาก ราคาเพียงแค่ สามเจ็ดเก้า ครับนะฮะ ผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน ครับ คนคนที่มีรายได้ หมื่นสี่พัน บาทขึ้นไปครับ ฟรีดาวน์นะครับ ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีภาษีประกันภัยพรบ ไม่หมดวันรับรถนะครับ รถทุกคันนะครับ มีรับประกันการซ่อมนะครับ เปลี่ยนอะไหล่บำรุงรักษาให้หมดแล้วนะครับ สิบ รายการนะครับนะฮะ รถพร้อมขับครับ พร้อมรับประกันให้ หนึ่ง ปีครับ สนใจทักเข้ามาที่ แอท แซด ยู เอ็น เอ็น เอ ยู ที โอ ZunnAuto ครับ ครับรถสวยประกันซ่อมพร้อมขับ อุ่นใจมีบริการตรวจเช็ครถให้ฟรีตลอดอายุการใช้งาน มาที่ ZunnAuto นะครับ